สวัสดีครับมาพบกับผมเนาะ หนุ่มเหนือแต้ๆนะครับ วันนี้ ผมจะมา เนาะรีวิวแล้วก็แนะนำการปลูก บอนสีนะครับ หลายท่านถามผมว่า ปลูกบอนสีมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ มีปัญหาอุปสรรคข้อดีข้อเสีย ปลูกในที่ร่ม กับปลูกในกลางแดด ตรงไหนมันดีกว่ากันนะครับ ผมแนะนำนะครับพวกบอนสีเนี่ยครับ สามารถสังเกตไหมครับใบเขาจะเอียงไปทางที่มีแสง แนะนำนะครับจากที่ผมลองผิดลองถูกเอง ปลูกในกลางแดดจะดีกว่าแต่ว่าไม่ต้องแดดเยอะนะครับใต้ร่มต้นไม้อะไรประมาณนี้ครับแต่ด้วยความจำกัดที่ผมอยู่หอนะอยู่การเคหะนะครับมันเป็นพื้นที่จำกัดนะครับนี่ผมอยู่ชั้นสี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวไม่ยาวนะครับสั้นๆเนาะพอให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าการปลูก ที่ดีสุดสำหรับผมคือยังไงสำหรับผมนะครับไม่มีสูตรตายตัวเนาะ ผมนี้ไม่มีทฤษฎีอะไรแต่ว่าทฤษฎีที่ทดลองเองปลูกเองนะครับจะให้จะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครับอย่างน้องนะครับที่อย่างที่ร่มนะครับ อย่างที่ร่มมันจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับเหมือนต้นนี้ครับสวยมากที่จริงมาซื้อมาก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดชื่อว่าออมทองนะครับออมทองเนาะ เอ่อน้องก็ โตนะครับจะโตมาแบบนี้แหละแต่ว่ามันไม่ได้แดดเนาะน้องก็พยายามไปหาแสงดูใบ ดูก้านยาวมากครับน้องจะมาหาแสง แล้วก็ถ้าไม่ได้แสงน้องก็จะเหี่ยวไปแล้วก็ยุบไปนะครับถ้าได้น้ำอะไรก็จะออกใหม่ผมพยายามลองแต่ว่าพวกบอนสีวันนี้ครับชอบมีน้ำรองก้นกระถางนะครับเนาะวันนี้อาจจะรกๆหน่อยนะครับเร็วๆเลยถ่ายให้ดูนะครับเผื่อทุกท่านที่สนใจจะปลูกนะครับ แนะนำปลูกเป็นเป็นมีบ้านมีพื้นที่บ้านดีกว่าแต่ว่าผมมันด้วยความจำกัดด้วยความชอบเนาะก็ลองผิดลองถูกนะครับปลูกที่ระเบียงเนาะ ระเบียงหลังหลังห้องหลังหอนะครับมันก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้ครับอย่างนี้ก็สวยนะครับ ที่จริงมันชื่อมิ่ง มิ่งมหามงคลผมจะมีจะเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าได้ประมาณนี้แหละครับมันไม่กัดสีถ้าโดนแดดมันจะดีกว่านี้ เนาะฉะนั้นก็ อยากอยากให้ให้ให้เอาเป็นที่มันเป็น เป็นแดดดีกว่านะครับ อันนี้ก็สวยครับ อันนี้ อะไรนะถ้าผมจำไม่ผิดชื่อ อ่า เขียวสารพัดนึกอะไรถ้าถ้าชื่อผิดขอโทษนะครับจำไม่ได้แล้วมันมันหลายตัวเนาะ อันนี้เมื่อก่อนออกมาสวยมากนะครับเป็นตัวตัวผู้แต่ตอนนี้มันก็ได้แค่นี้เดี๋ยวน้องก็จะขึ้นมาน้องก็จะเหี่ยวนะครับเพราะไม่มีแดดเนาะ ที่สวยๆก็คือออมเงินนะครับออมเงินสวยมากครับดูต้น อยู่ได้ในร่มนะครับ อันนั้นก็ใบใหญ่นะครับใบใหญ่เป็นบอนสี แต่ว่ามันต้องได้แดดครับก็ตายไปก็เยอะ ที่รอดก็มีนะครับอันนี้เป็นหนวดฤาษีก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาต้นที่สวยๆกันแล้วกันเนาะที่ให้ดูนะครับที่อยู่ได้เนาะ อันนี้ สาวน้อยปะแป้งก็อยู่ได้อยู่ครับอันนี้เป็น อ่า ดอกดอกเอี้ยงครับเขาเรียกเอี้ยงขี้หมานะครับ ก็อยู่ได้แต่ตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับตายแล้วผมก็ลองผิดลองถูกเนาะเนี่ยครับพยายามแช่น้ำไว้ต้นที่ผมนำเสนอต้นก็คือเนี่ยครับ สหัสเดชะต้นนี้สวยมากครับ ตัวนี้ต้องมีน้ำรองนะผมพยายามขุนอยู่ครับกำลังออกใบใบแตกกอเนาะ ก็ ก็อยู่ได้แต่ต้องมีแดดครับดูใบน้องน้องเขาน้องเขาจะเอียงไปทางแดด ที่ให้ดีต้องร่มไม้ครับที่มีพื้นที่บ้างเนาะแต่ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นว่านหางจระเข้ว่านจระเข้ก็อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้ อันนั้นเวอร์กิดด่างก็อยู่ได้ที่ตัวเขานำเสนอก็คือ อ่าพระนครครับพระนครก็อยู่ได้แต่ต้องมีน้ำครับน้ำรองกระถางเพิ่งลดไปเช้านี้นะครับ ต้นพวกนี้แต่ก็ตายเยอะนะครับนี่ครับให้ดูความผิดพลาดและความสำเร็จเนาะ มันไม่ได้ง่ายๆเลยครับทำอะไรผมก็ไม่เป็นไรครับถือว่าได้เรียนรู้ได้ทดลองนะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันว่าเร็วๆนะว่ามันจะเป็นยังไง นะครับที่ตายไปก็เยอะนะครับ ครับด้านล่างก็มีอยู่นะครับมีต้นนี้อยู่ได้ ส่วนมากที่ทนในที่ร่มนะผมแนะนำนะครับต้น เสน่ห์จันทร์ครับนี่ครับ ได้มาแรกๆใบสวยมากครับเสน่ห์จันทร์นะครับ เป็นเสน่ห์จันทร์แดงนะครับเสน่ห์จันทร์แดงจะทนนะครับตัวนี้อยู่ อยู่อยู่ได้นะอยู่ได้นะครับเสน่ห์จันทร์แดง คือผมพยายามทดลองหลายๆอย่างครับให้มัน ปล่อยมันธรรมชาติดูว่ามันเป็นยังไงมันอาจจะรกๆหน่อยครับ อ่าปล่อยธรรมชาติหน่อยแล้วก็มาดูว่ามันจะอยู่ยังไงนะครับอันนี้ก็เพิ่งออกครับ ด้านในก็ด้านในก็สวยอยู่ก็เพิ่งออกเนาะ ครับมันอ่าสรุปง่ายๆนะครับบอนสีเนี่ยชอบ แดดแต่ไม่ต้องแดดเยอะให้โดนแสงตลอดครับพยายามถ้าผมสังเกตนะที่ศึกษามาคนที่เล่นดีๆอ่ะ เขาเขากลางกลางเช้าแดดเช้าๆครับเอาไปตากแดดซะหน่อย มันจะออกรอบด้านนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีแดดอย่างเงี้ยมันก็จะพุ่งไปทางเดียวเลยมันบอนใบมันจะไม่สวย บอนสีอยู่ที่ใบนะครับก็พยายามเอาเอา เอาไปตากแดดเนาะตากแดดเช้าๆนะไม่ต้องแดดเยอะอยู่ใต้ร่มไม้เงี้ยมันจะสวยเนาะ น้องสังเกตไม่ต้องการปุ๋ยอะไรมากครับแค่มีน้ำรองกระถางเนาะตามก้นกระถางนะครับ ก้นกระถางอันนี้ก็มี น้องๆปลาหางนกยูงนะครับก็พอเลี้ยงพอ รีแลกซ์เนาะพอว่าเป็นงานรีแลกซ์พอให้ มีชีวิตชีวาผ่อนคลายในวันหยุดวันอะไรประมาณนี้ครับ ก็ส่วนไอ้ เงินไหลมานี่สวยมากนะครับเงินไหลมานี่ดู น้าลองดูรากของเงินไหลมานะครับ ลงไปด้านล่างนะครับไปอยู่กับ ว่านอะไรนะสักอย่างนะครับสวยอยู่ครับ ครับ ก็อยู่ที่คนรักนะครับต้นไม้ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ อ่าอยู่ที่เรารักอยู่ที่เราใส่ใจนะไปจบโดยพี่น้องสหัสเดชาก็ได้ครับ อ่าต้นไม้อยู่ที่คนรักที่คนชอบนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกกันผมก็ คงเสนอ วิธีเทคนิคสำหรับผมแค่นี้นะครับ ไม่มีผิดไม่ถูกเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสำหรับผมนะครับ เป็นประสบการณ์ผมเองเนาะ ไม่ได้ไปอะไรใครมานะครับ ขอทุกท่านถ้าสนใจก็ลองปลูกดูนะครับ แนะนำให้มีแดดนะครับ อยู่ในที่บ้านโล่งแจ้ง แต่ถ้าจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ มันไม่มีแดดนะครับ พืชมันเราเรียนมาต้องสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ฉะนั้นก็ขอฝากเท่านี้นะสำหรับใครมีอะไรถามติดตามก็คุยได้นะครับ ก็ขอเรียกเป็นภาษากลางหน่อยนะครับ วันนี้เนาะ ก็โทษทีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ไม่ได้มามานานเลย ผมตรงนี้ติดธุระแล้วก็ไปรับงานเพิ่มอีกหลายงานครับ ไปรับตำแหน่งใหม่นะครับ ก็ขอไปด้วยหลังจากนี้ก็ คงทยอยทยอยลงนะครับ ถ้ามีเวลาเนาะแต่ว่าพยายามครับหาคลิปดีๆพอดีมีครับ แต่ว่าคลิปมันดูไปแล้วมันไม่มีประโยชน์กับพี่น้องก็ไม่เอาลงนะครับ วันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ สุดท้ายก็จบไปเท่านี้นะครับ จบด้วยน้องสหัสเดชะนะครับเนาะก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหนุ่มเหนือแต้ๆด้วยนะครับเออฝากสุดท้ายนะครับเอ่อ TikTok ผมเนาะ เอ่อไม่รู้โพสอะไรไปมันเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าเกินกฎใหม่อะไร สี่พัน คนหายไปเลยนะครับ ก็เป็นอะไรเริ่มใหม่ครับ ความสามารถอยู่ที่ตัวเราเนาะเพราะว่าก็คง ฝากทุกคนติดตามใหม่นะครับฉะนั้นก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ